สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ก็รอบบ่ายอีกคันหนึ่งนะครับ FB คันนี้นะครับผม ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ เป็น Civic FB ปี 14 นะครับ ท็อปสุดเลยนะครับ ภายในดำ ES Sport นะครับผม ภายในดำ ES Sport มีจอนะครับ จากโรงงานท็อปสุด push start นะครับกุญแจ keyless สวัสดีครับผมนะครับกุญแจ keyless นะครับ ฝากคันนี้ไว้อีกคันหนึ่งด้วยนะครับ คันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ของแต่งจัดเต็มนะครับ เก็บงานเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ คันนี้มีทำฝาท้ายเรียบด้วยนะครับ ฝาท้าย SI นะครับ หล่อๆเลยนะครับ คันนี้มีเติมท่อให้อีกชุดหนึ่งนะครับ ปลายยังใหญ่เลย ปลายโหดมากนะครับ นะครับ มีท่อเติมท่อด้วย ก็ล้อใหม่ยางใหม่นะครับ เป็น TC 105X นะครับผม ล้อใหม่ยางใหม่เลยนะครับ ยางคันนี้ได้เป็นเดตันนะครับ เดตัน by Bridgestone นะครับผม สตัดก็เช่นเคยนะครับ เป็นSilver Neo Max 1 นะครับ ของใหม่เบิกใหม่ประกันปีครึ่งนะครับ คันนี้เปลี่ยนป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนป้ายทะเบียนกรุงเทพเรียบร้อย นะครับผม ภายนอกหล่อๆเลยนะครับ ทรงดีมากนะครับ ทรงดีมากๆ เดี๋ยวให้ดูทรง นะครับ หน้าเตี้ยกว่าหลังนิดนึงนะครับ ที่ผมจะทรงให้ทุกคันนะครับ น่าจะต่ำกว่าหลังนิดนึงนะครับ สีฉ่ำๆเลยนะครับ สวยมากๆครับผมนะครับ น่าจะเตี้ยกว่าหลังนิดนึงนะครับ เป็นไงทรงดีเลยนะครับ ทรงดีเลยนะครับผม นะครับ อันนี้กระจังหน้าเป็น minor change อยู่แล้วนะครับ เพราะรถเป็น minor change minor change แท้ๆจะมีตัวคิ้วตัวล่างตัวนี้ด้วยนะครับ คิ้วโครเมียมด้านล่าง อันนี้มา กับรถอยู่แล้วนะครับผม ล้อสวยเลยครับคันนี้ใช่ครับล้อสวยมากนะครับ TC 105 ตัวนี้ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ผมเลือกสเปคเป็น แน่นๆเต็มๆซุ้มเลยนะครับ สเปคที่จัดให้นะครับ แน่นเอียดเลยนะครับ เต็มซุ้มพอดีนะครับจัดสเปคให้เต็มซุ้มพอดีเลย นะครับผมเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับภายในคันนี้ภายในดำ นะครับเบาะหนังภายในดำสปอร์ตมากนะครับ อันนี้มีจอนะครับ จอปุ่มกด push start แอล auto นะครับ พวงมาลัย multifunction ครบๆเลยนะครับผม ใช่ครับหล่อมากนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับภายในดำทั้งหมดนะครับ เบาะสวยๆเลยนะครับ คันนี้ขับดีมากนะครับผมเก็บงานให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เก็บงานเรียบร้อยหมดแล้วใบเสร็จอยู่ไหนวะนะครับก็นะครับจะมีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับกรองน้ำมันเครื่องแล้วก็คันนี้จะมีเปลี่ยน พวกลูกรอกสายพานอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกรอกสายพานสายพานหน้าเครื่องเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเอาไปใช้กันยาวๆนะครับผม คันนี้ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ หล่อจัดทรงดีมากนะครับทรงดีมาก นะครับคันนี้ลงรายละเอียดไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะลงให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยว repost ใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับทางไงก็ฝากติดตามกันนะครับแล้วก็จะมี ปี 15 ES เดิมๆอีกคันนึงนะครับถ้าใครไม่ชอบแต่งนะครับ ถ้าใครไม่ชอบแต่งก็จะมี เดิมๆอีกคันหนึ่งปี 15 ES เหมือนกันทุกอย่างนะครับต่างกันแค่ปีนะครับผม ต่างแค่ปีรถสีขาวนะครับ รถสีขาวเหมือนกันแล้วก็เติมชุดแต่งรอบคันเป็น ES Sport ให้ที่เพิ่งลงไปเมื่อวานนะครับ เพิ่งลงขายไปเมื่อวานนะครับก็ถ้าใครหาเดิมๆอยู่ก็ลองไล่ไปดูได้นะครับไล่ไปดูได้นะครับ โอเคนะครับถ้าไงผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับปี 14 ES Sport นะครับของแต่งเบิกใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็มี 4-5 หมื่นได้นะครับเพราะล้อยางนี้ก็ล้อยางสตาร์ทนี้ก็มี 40,000 กว่าบาทแล้วนะครับ 40,000 กว่าบาทแล้วแล้วก็ มีท่อแล้วก็ทำฝาท้ายเรียบอีกอะไรพวกนี้ครับ ก็เก็บ ไหนๆก็ทำแล้วก็ทำให้สุดๆเลยครับทำให้แบบดีไปเลยนะครับเราจะได้ออกไปใช้งานได้จริงนะครับขับดีนะครับสวยลงตัว นะครับผม เอาเก็บงานให้ประมาณ 10,000 นะครับคันนี้10,000 กว่าบาทนะครับเก็บงานให้ ที่แบบพร้อมใช้เลยนะครับก็ต้นทุนผมค่อนข้างสูงนะครับรถแต่ละคันแต่คือรถออกไปนี่ลูกค้าไปพร้อมใช้ได้จริงๆนะครับของตรงของแต่งก็พร้อมหมดแล้วนะครับใส่แต่ของดีๆให้นะครับล้อใหม่ยางใหม่ด้วยเอาไปใช้ได้ยาวๆเลย นะครับผม โอเคนะครับถ้าไงก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะโทรศัพท์เข้า <laughs> นะครับฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าไงก็เข้ามาดูได้ที่เต็นท์นะครับตัวจริง นะครับผมโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม